You are listening to ซี อาร์ จี Podcast คุยทุกเรื่องการจัดการทางการเงินและการลงทุน ในรายการเงินลัดวงจร โดย CRG People
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ต้อนรับเข้าสู่เงินลัดวงจร อี พี สี่แหละเนาะ
สี่
เพราะว่าจริงๆก่อนหน้านี้เรามี
สี่
อี พี พิเศษที่เป็น Live Session
อ่าครับผม
ไปแล้วนะคุยกันแบบเอ่อกับเป็น Exclusive Session ที่คุยกับคุณภูเขาเรื่องของการลงทุนในประกันงั้นเราเน้นไปทางประกันซะมากกว่า
อืม ครับผม
แต่วันนี้ ตามหัวข้อเลยคือเราจะคุยกันเรื่องลงทุนหนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ่ารอมานานแล้ว
พื้นพื้นฐานลงทุนเลยคือก่อนหน้านี้เราคุยกันว่าเราควรจะเก็บเงินยังไงแบ่งเงินมาเก็บยังไงทำบัญชีรับรายจ่าย
ครับผม อืม
เนาะวันนี้แหละสิ่งที่รอคอยมันเดินมาถึงมันเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็คือเรื่องของการลงทุน
ครับผม
นะครับงั้น ไม่ต้องเสียเวลาเราเริ่มคำถามแรกเลยดีไหม
อ่าครับได้เลย
ความเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งก็ต้องพื้นฐานมากๆงั้น ถ้าเราจะลงทุนสักอย่างเราต้องรู้ต้องเข้าใจอะไรบ้าง
จริงๆเนี่ยการลงทุนเนี่ย นิยามของมันเลยก็คือการเอาเงินออมของเราเนี่ยมาต่อยอดให้ได้ผลตอบแทนเป็นเงินมากขึ้นเนาะ
อ่าเงินต่อเงิน
การต่อยอดจาก ต่อยอดจาก อี พี แรกๆที่เราทำเรื่องของการออมและสร้างความมั่นคงในชีวิตมาแล้ว
อ่า ครับ
อ่าทีนี้ก็จะทำให้ความมั่นคงของเราเนี่ยมั่นคงขึ้นไปอีกแล้วชีวิตเป็นสุขมากขึ้นเนาะมันก็ต้องมาเรื่องของการลงทุนเนี่ยทีเนี้ยในเรื่องของการลงทุนนะฮะสิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือความรู้ฮะและความเข้าใจนะ ว่าการลงทุนเนี่ยในสินทรัพย์ที่เราเลือก มันมีธรรมชาติเป็นยังไง
อ่า
อ่าแล้วก็อีกอย่างก็คือเป้าหมายของเราเนี่ยในการลงทุนนะว่าการลงทุนของเราเนี่ยเราจะเอาผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนนั้นเนี่ยไปทำอะไรฮะ
อ่า งั้นแปลว่าแน็กบอกว่าก่อนเริ่มต้น
อืม
สิ่งที่คุณต้องรู้สองอย่างอย่างแรกคือ หนึ่งคุณเอาเงินไปทำอะไรเป้าหมายเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
ระยะเวลาเท่าไหร่
อืม
ต้องการเงินเท่าไหร่
ใช่
อันที่สองเราต้องรู้ว่าเราจะไปลงทุนแบบไหนซึ่งธรรมชาติของการลงทุนแต่ละแบบ
ความรู้ ใช่ ต่างกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
ถูกต้อง
นะ เราก็ต้องประเมินด้วยใช่ไหมว่าเราเหมาะกับอันไหนมากกว่ากัน
อ่าต้องประเมินฮะอันเนี้ยจริง พอพูดมาอย่างเงี้ยเร็วๆเนี้ยช่วงใกล้ๆเนี้ยมันก็มีข่าวเยอะเนอะพวกแชร์ลูกโซ่แตก Forex ที
อ่าใช่ใช่ใช่
ดี อะไรอย่างเงี้ยฮะจริงต้องบอกเลยนะว่าการธรรมชาติของการลงทุนทุกแบบเนี่ยไม่ว่าจะเงินฝากธนาคารก็ดีหรือลงทุนในคริปโต Forex จริง Forex ก็เป็นรูปแบบการลงทุนอีกแบบหนึ่งนะแค่ว่าตอนที่เราได้ยินในข่าวเนี่ยมันอาจจะ
อ่า อ่า
<laughs> มันอาจจะผิด
ต้องต้องอธิบายเพิ่มเติมคือ Forex เป็นการเทรดอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ
ใช่ครับผม
แต่ไอที่มันเป็นข่าวเนี่ยมันชื่อว่า Forex ที ดี
อืม
ซึ่งอย่าไปปนกัน
ใช่ไม่เหมือนกัน
นะครับอันนั้นคือแชร์ลูกโซ่
คือต้องบอกเลยว่าการธรรมชาติของการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีความเสี่ยงหมด
อ่า
คือต่อให้คุณฝากเงินในธนาคารเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีถ้าสมมติอยู่ดีพรุ่งนี้ธนาคารเจ๊งขึ้นมาล้มลงขึ้นมาก็มีความเสี่ยงครับคือถ้ามีใครบอกคุณว่าเฮ้ยการันตีผลตอบแทนแน่นอนเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยว่าไม่ใช่การลงทุนที่ดีแล้วและยิ่งบอกว่าให้ผลตอบแทนสูงเนี่ย
อ่า ล้มละลายอ่า ไม่ใช่ละ เออ อืม
ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลยสมมุตินะที่เขาบอกว่าการันตีผลตอบแทน ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนอย่างเงี้ยฮะ
เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้ คือลองถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนจริงๆเนี่ยเขาไม่ต้องมาบอกคุณหรอกไม่ต้องชวนคุณมาลงทุนด้วยซ้ำเขาเก็บไว้เองแค่หนึ่งพันบาทหนึ่งปีเนี่ยถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกเดือนเนี่ยกลายเป็นสี่ล้านนะ
เขาทำเองแล้ว อ่าใช่ อ่า
เขาจะมาชวนคุณทำไม
ถูกต้องก็จริงๆเอ่อใช้สติเนาะ
ครับผม
สติเป็นหลักอันนี้ก็ถือเป็นคำเตือนก่อนเข้า อี พี แล้วกันเนาะเพราะว่าช่วงนี้ข่าวแรงนะครับ คือการลงทุนเนี่ย มิจฉาชีพเขาก็จะมีวิธีในการใช้คำพูดหลอกเราแหละ
อืม
เอ่ออย่างที่แน็กบอกก็คือผลให้ผลตอบแทนสูงๆ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกเดือนเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับไม่
โหยากมากครับ
ต่อให้คุณเทรดเป็นแบบ trader ระดับ top หนึ่งเบอร์หนึ่งของโลกยังไม่มีทางทำได้เลยนะ
เป็นเป็นเรื่องยากครับคือเพราะเพราะว่าถ้าถึงถ้าเงินจำนวนก้อนเนี่ยมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันจะทำไม่ได้ละ
ใช่
ถ้าถ้าเงินเล็กมากเนี่ยอาจจะพอมีความเป็นไปได้แต่แต่นั่นคือใช้ความสามารถสูงมากนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีผมจะไปทำแบบนั้นหรือใครทั่วไปจะทำแบบนั้นเนี่ยเป็นไปได้ยากมากครับ
ยังพอทำได้อยู่อาจจะ คือนอกจากความสามารถและดวงด้วยนะจริงๆพี่ว่าจังหวะก็ต้องใช่
ใช่ใช่ดวงจังหวะด้วย
อ่ะ นะครับอันนี้อันนี้ก็เตือนไปก่อนเรื่องเรื่องของการลงทุนแต่ว่าโอเคเรากลับมาเรื่องการลงทุนครับแน็ก เราทำมาทางการลงทุน <coughs> ทุกอย่างมีความเสี่ยง
ครับผม
เนาะทีนี้ เราจะต้องมารู้จักแล้วแหละว่าการลงทุนตอนนี้ที่เอ่อเข้าถึงได้ง่าย
อืม
เข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ต้องใช้ความรู้มากมายนัก ก็สามารถลงทุนได้เอ่อสักสองสามอย่างแน็กมีแนะนำไหม
ครับ อ๋อจริงๆเดี๋ยวนี้เรื่องการลงทุนเป็นเรื่องที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายนะ
ครับ
มีเงินแค่บาทเดียวบางทีก็เริ่มลงทุนได้แล้วฮะ
อ่า
อย่างพวกคริปโตเคอเรนซีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าใช่
ที่เป็นเรื่องใหม่ๆก็ จริงมีเงินแค่นิดเดียวเนี่ยไม่มีขั้นต่ำในการลงทุนเลยนะหนึ่งบาทก็สามารถลงทุนใน
อ่า
เหรียญพวกนี้ได้แต่ก็ต้องขอเตือนว่าพวกคริปโตเคอเรนซีพวกเนี้ยมีความผันผวนสูงแล้วก็อาจจะต้องใช้ความเข้าใจความรู้มากพอสมควรในการจะลงทุนสิ่งเหล่านั้นหรือไม่ว่าจะเป็น
อ่า
กองทุนก็ดี เดี๋ยวนี้ก็มีหน่วย
อ่า
หน่วยการลงทุนของกองทุนเนี่ยที่ใช้เงินเริ่มต้นเนี่ยหลักร้อยก็มีนะฮะ
อ่า
ก็สามารถลงลงทุนในกองทุนได้แล้ว
เอาพูดง่ายๆเราพูดถึงกองทุนจะนึกถึงธนาคารเป็นหลักเพราะเดี๋ยวนี้ธนาคารก็
ครับผม
ก็ทำ service หนึ่งที่ที่ที่ก็คือเรื่องของกองทุน
อืม
อ่ะ หลักกองทุนก็คือคุณก็ต้องไปเลือกอีกว่ากองทุนมีประเภทไหนบ้างลงทุนใน sector ไหนนะก็ไปดูให้ดีเนาะ
อ่าครับใช่ ใช่
ครับ
คือกองทุนเนี่ยมันก็จะมีทั้งกองทุนรวมตลาดเงินตลาดเงินเนี่ยก็คือเหมือนการลงทุน
อ่า
อาจจะเป็นอัตราผลตอบแทนเท่ากับเงินฝากธนาคารครับแต่ก็จะเป็นระยะสั้นหน่อยแล้วก็จะให้ผลตอบแทนสูงกว่าเงินฝากธนาคารเล็กน้อย
อ่า อ่า
อ่าสมมติฝากธนาคารคุณได้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
อ่า
มาตลาดเงินเนี่ยอาจจะเป็น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็สูงขึ้นมานิดนึง
อ่า
ครับผม ตราสารหนี้เนี่ยก็อาจจะเป็น อ่าตราสารหนี้ของรัฐบาลอย่างเงี้ยฮะพันธบัตรรัฐบาลก็เป็นตราสารหนี้แล้วก็จะมีระยะเวลาการลงทุนที่สูงขึ้นอีกหน่อย
อันนี้ก็มั่นคงแน่นอนด้วยตราสารหนี้รัฐบาล
ก็ ค่อนข้างมั่นคงฮะ แต่ว่าถ้าไปเจอแบบกรณีอย่างอ่าศรีลังกาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ลำบากหน่อยนะ
<laughs> ศรีลังกาเวเนซุเอลาที่รัฐบาลออกหุ้นกู้มาสุดท้ายแล้วเรียบร้อยนะครับ
ใช่ใช่ ครับผม
อ่ะโอเค เมื่อกี้เราคุยกันมีสักสองสามอย่างเนาะคริปโต
ฮะ
กองทุนรวม
กองทุนใช่
เอ่อพันธบัตร
พันธบัตรฮะ
ทีเนี้ยเอาเอาพี่ขอเจาะพันธบัตรเพิ่มเติมนิดนึงคือพันธบัตรเนี่ยมันพันธบัตรเนี่ยมันจะมีทั้งพันธบัตรที่ออกโดยเอกชน
อ่า
อย่างเช่นล่าสุดอ่ะ ซี พี โอ เขาออกหุ้นกู้ใช่ไหม
ซีพีเอ็นเราก็มีเหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิด
อ่า หรือว่าไอ้ของรัฐบาลเองที่รัฐบาลก็จะมีขายเป็นระยะระยะว่า
อืม
นี่คือพันธบัตรเอ่อของรัฐบาลซึ่ง
ครับ
รัฐบาลขอกู้ประชาชนแหละ
อืม
แล้วก็การันตีผลตอบแทนเช่นสิบปียี่สิบปีแต่ว่าพวกนี้มันยาวหน่อย
ใช่ ยาว
อ่า
คือข้อจำกัดของการลงทุนในตราสารหนี้หรือพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็คือจะใช้เงินเยอะนิดนึง
อ่า
แต่ว่าถ้าเราอยากใช้เงินน้อยเนี่ยเราสามารถลงทุนผ่านกองทุนตราสารหนี้ได้อีกทีนะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะไม่จำเป็นต้องใช้เงินขั้นต่ำที่ตราสารหนี้นั้นตราขึ้นมาบอกว่าซื้อหน่วยละห้าหมื่นบาทเราไปซื้อหน่วยกองทุนอาจจะเหลือแค่หน่วยละห้าสิบบาทอย่างนี้ก็เป็นไปได้ฮะ
อ่า อ่า เขาก็จะไอ้ไอ้หน่วยลงทุนเขาจะไปรวบรวมของคนหลายๆคนเข้ามาแล้วก็ไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอีกทีหนึ่ง
ใช่ ครับ
ตามสัดส่วนนะครับอ่ะมีเพิ่มเติมไหมครับเนี่ยถ้าอยากจะ
อ่าเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็คือตราสารหนี้หรือพันธบัตรเนี่ยถ้าออกโดยเอกชนเนี่ยฮะเราจะเรียกว่าหุ้นกู้แทนนะ
หุ้นกู้อ่ะ
ถ้าออกโดยรัฐบาลก็จะเรียกว่าพันธบัตรครับ
เหมือนกันนะครับเออยืนยันว่าเหมือนกันนะ
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่า
ทุกอย่างเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าออกโดยใคร
ใช่ออกโดยเอกชนเนี่ยก็จะได้ผลตอบแทนเยอะกว่าหน่อยเพราะอาจจะมีความเสี่ยงมากกว่ารัฐบาลหน่อยแต่ถามว่าปลอดภัยไหมก็คือถือว่ายังเป็นสินทรัพย์ที่ค่อนข้างปลอดภัยนะฮะ
อ่าจริงๆก็เอ่อหน่วยงานหรือบริษัทที่จะสามารถออกหุ้นกู้ได้เนี่ย
อืม
ก็ต้องมีการค้ำประกันมีหลักประกันระดับหนึ่งเพราะว่าตลาดหลักทรัพย์เขา
มีฮะ
control อยู่เนาะตรง
ใช่ครับมีหน่วยงานกำกับดูแล
งั้นก็จะส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทที่มีความมั่นคงระดับหนึ่งนะครับจริงๆก็ระดับสูงแหละไม่งั้นเขาไม่ยอมให้ปล่อยเนาะแล้วก็
สูงสูงใช่
ก็ก็ก็มั่นคงของรัฐบาลเผลอๆตอบแทนดีกว่าใช้เวลาสั้นกว่า
ใช่ฮะ
นะครับอ่ะ ทีนี้โอเคเราพูดถึงหน่วยลงทุนแล้วงั้นเรามาคุยถึงเรื่องเรื่องธรรมชาติของมันหน่อยไหมเราจะได้เข้าใจ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะกองทุนอ่ากองทุนรวมอ่ะ
อืม
แน็กลองสมมติว่าพี่สนใจจะลงทุนในกองทุนแต่พี่ไม่มีความรู้เลย
อืม
แน็กลองอธิบายอยากให้แน็กช่วยอธิบายลงลึกเพิ่มเติมหน่อยว่าโอเคกองทุนมีกี่ประเภทอะไรเงี้ยครับ
ครับจริงๆเนี่ยกองทุนเนี่ย
ให้
ภาพใหญ่ๆเนี่ยจะมีประมาณห้าประเภทนะครับผม
โอเค
อ่าก็คือจะมีกองทุนรวมตลาดเงิน
อ่า
ก็คือลงทุนใน ตราสารหนี้ระยะสั้น
อ่า
แต่ว่าใช้คำว่ากองทุนเนี่ยก็คือเราก็ซื้อหน่วยลงทุนแล้วทางกองทุนเนี่ยเขาจะมีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลเงินก้อนนั้นให้เรานะฮะเราจะไม่จำเป็นต้องมีความรู้ลึกมากแต่ก็ศึกษาสักหน่อยว่ากองทุนที่เราซื้อเนี่ยทำอะไรแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนบริหารให้เราเนี่ยก็จะเป็นผู้จัดการกองทุนที่
อ่า อ่า
มีความรู้ได้รับการรับรองจากตลาดหลักทรัพย์
ครับ
อ่า
พี่พี่พี่ขอเพิ่มเติม recap ก็คือกองทุนเนี่ยเขามีหน้าที่คือรวบรวมเงินส่วนเล็กส่วนน้อยของแต่ละคน
ครับผม
ไปลงทุนในตราสารหนี้หรือหุ้นกู้หรือพันธบัตรนั่นแหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปซื้อพันธบัตรเอง
ใช่
เราเอาคนละเล็กละน้อยรวมกันให้แล้วก็ให้ผู้จัดการกองทุนเขาไปซื้อให้เนี่ยเอาให้ง่ายนะครับอ่ะ
อืม เป็นคนจัดการให้เรา แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ฮะก็จะคล้ายๆกองทุนรวมตลาดเงินเนี่ยแหละแต่ว่าจะมีระยะยาวมากกว่าตราสารหนี้ก็จะไปลงในพันธบัตรรัฐบาลระยะกลางหรือระยะยาวก็แล้วแต่อ่านโยบายของกองทุนนั้นๆนะฮะ
อ่า อ่า ครับอ่า
ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นจากกองทุนรวมตลาดเงินเล็กน้อยแต่ถือว่าก็ยังถือว่าค่อนข้างปลอดภัยนะ
อ่าโอเค งั้นสองตัวแรกก็คือเอ่อตลาดเงิน
ครับผม
กับตราสารหนี้
ตราสารหนี้
ต่างกันแค่ระยะสั้นระยะยาวของของของหุ้นกู้ที่หรือว่าพันธบัตรที่เขาไปซื้อ
ใช่ ใช่คือถ้าเป็นส่วนมากเนี่ยโดยคำจำกัดความเนี่ยฮะถ้าเป็นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยคืออายุจะมากกว่าหนึ่งปีถ้าเป็น
อ่า อ่า
ตลาดเงินเนี่ยก็คือพันธบัตรที่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีครับผม
อ่าอันนี้จุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับอ่ะ ตลาดเงินตราสารหนี้
อ่าต่อไปก็จะเป็นกองทุนรวมตราสารทุนฮะ
ตราสารทุนอ่า
ตราสารทุนเนี่ยก็คือ จะเป็นการลงทุนในหุ้นที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นหุ้นไทยนะเพราะเดี๋ยวนี้อ่ากองทุนรวมตราสารทุนเนี่ยก็มีทั้งหุ้นต่างประเทศหุ้นประเทศไทยเราก็เลือกตามความเหมาะสมแล้วก็อ่าความต้องการของเราอะฮะ
อ่า เหมือนกันครับเหมือน ความเป็นกองทุนคือคุณไม่ต้องไปซื้อหุ้นเอง
ไม่ต้อง
คุณไม่ต้องไปมีความรู้เรื่องของตลาดหุ้น คุณเอาเงินมาลงทุนเนี้ยเดี๋ยวเขาจะมีคนจัดการคือรวมเงินของคนที่ซื้อกองทุนเดียวกัน ไปทำให้เงินมันงอกเงยผ่านตลาดหุ้นนั่นแหละ
ครับจะมีคนดูแลให้อีกทีทีเนี้ย
อ่า
พอมันเป็นเรื่องของหุ้นที่จดในทะจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของความผันผวนของราคาฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนตราสารทุนเนี่ย
อ่า
ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าสองอันแรกที่ได้กล่าวไปแล้วเนาะ
อ่า
อ๋อนี้เพิ่มเติมนิดนึงเมื่อกี้ลืมก็คือกองทุนรวมตราสารหนี้เนี่ยก็รวมถึงหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนด้วยเหมือนกันนะ
อ่า
ก็ยังอยู่ในถือว่ายังรวมอยู่ในชุดของกองทุนรวมตราสารหนี้นี้ได้
ตราสารหนี้นะครับ
อ่าต่อไปก็จะเป็นกองทุนรวมทางเลือกครับอันนี้ก็จะมาเริ่ม advance ขึ้นนิดนึงแล้วคือกองทุนรวมทางเลือกเนี่ยฮะก็จะเป็น นอกจากจะลงทุนในหุ้นหรือในพันธบัตรแล้วเนี่ยหรือหุ้นกู้ก็ตามเนี่ยกองทุนรวมทางเลือกเนี่ยก็ยังลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็คือพวกบ้านคอนโดที่ดินโกดังอย่างเงี้ยก็จะได้ผลตอบแทนในรูปของค่าเช่าเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกองทุนนั้นก็ได้เหมือนกัน
อ่า อ่า ซึ่งอันนี้ไม่ไม่ค่อยเห็น
ไม่ค่อยมีแต่แต่มีนะมีมีบ้าง
เออไม่ค่อยเห็นมีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ mass ไม่ได้เป็นแบบ mainstream ของตลาด
ใช่ครับคนคนไม่ค่อยพูดถึงแต่จริงๆเนี่ย
การลงทุน
อ่าในความคิดเห็นส่วนตัวนะกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยปลอดอาจจะปลอดภัยกว่ากองทุนรวมตราสารทุนด้วยซ้ำ
ครับ อ่าใช่แน่นอนคือคือความเสี่ยงมันไม่ได้สูงมาก
อ่า ใช่
นะครับเพียงแต่ว่า คนขายอาจจะน้อยเนาะ
น้อยน้อยมีบ้าง
แน็กมีแนะนำไหมสมมติไหนๆก็ไหนๆแล้ว
จริงกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยถ้าคนคุณเปิดพอร์ตหุ้นเนี่ยจริงสามารถซื้อใน
แบบทุก
สตรีมมิ่งได้เลยนะซื้อใน
อ่า
แอปมือถือกดเข้าสตรีมมิ่งเนี่ยก็จะดูอย่างพวก ถ้าของเซ็นทรัลเราเนี่ยก็จะมี ซี พี เอ็น Lead ฮะ C
อ่า
ซี พี เอ็น แล้วก็ REIT ติดกันก็จะเป็น กองทุนรวมอสังหาริมอสังหาริมทรัพย์ของตัวเซ็นทรัลพัฒนาเอง
ซีพีเอ็น อ่า
ก็จะมักจะจ่ายปันผลในรูปแบบของค่าเช่าอะเนาะ
อ่า
ลองคิดดูว่าถ้าเราจะไปเปิดห้างเองอะไรอย่างเงี้ยฮะ คงจะหาร้อยล้านตอนนี้ไม่ไหวเราก็ซื้อผ่าน
แน่นอน
ซี พี เอ็น REIT ได้ซึ่งหน่วยละไม่กี่สิบบาท
อ่าแล้วพอถึงแบบปีหนึ่งครบรอบปีเขาก็จะปันผล
อ่าก็จะมีการจ่ายปันผลออกมาใช่
ให้เราอ่า
และโดยธรรมชาติของพวกกองทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยความผันผวนของราคาจะต่ำมากแต่ก็ยังมีบ้างเล็กน้อยฮะแล้วแต่ช่วง
อ่า งั้นแนะนำเลยคือ ซี พี เอ็น Lead R E I T
ใช่ ใช่อันนี้ไม่ได้แนะนำซื้อขายนะให้เป็นความรู้นะ
ครับ อ่าอ่า
แนะนำซื้อขายเดี๋ยวผมโดน
เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดนะครับแต่ว่าก็ก็เป็นตัวนึงที่เกี่ยวข้องกับเราใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็ยกตัวอย่างว่ามันเป็นกองทุนอสังหา
ใช่ใช่ ใช่ฮะ
ซื้อก็คือเข้าไปในแอปถ้าคุณเล่นหุ้นอยู่แล้วอ่าเข้าไปในแอปหรือว่าเว็บเว็บเอ่อสตรีมมิ่งของตัวตลาดหลักทรัพย์แล้ว search ซี
อืม ครับผม
พี เอ็น Lead กดซื้อขายได้เลยอันนี้ไม่ต้องผ่านอ่าตัวกลางไม่ต้องผ่านเอเจนซี่เนาะโอเค
ไม่ต้องผ่าน คือเปิดโบรกไหนก็ซื้อได้เลย
ครับ
มีเทรดอยู่ทั่วไปฮะแล้วก็ประเภทของกองทุนทางเลือกเนี่ยก็ยังมีอีกหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมน้ำมัน
อ่าครับ อ่าก็เฉพาะจุดและ
อ่ะ ใช่หรือทองคำก็ดีพวกเนี้ยพอเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยความเสี่ยงก็จะสูงมาก
ทองคำน้ำมัน สูงหน่อยอ่ะเพราะความ
ดูอย่างราคาน้ำมันเนี่ยทุกวันนี้เราเติมไงก็จะเปลี่ยนแทบจะรายวันอยู่แล้วเนี่ย
ความผันผวนตลาดค่อนข้างสูงนะครับอย่าง
ครับผม
อย่างที่เราคุยกันใน อี พี ที่คุยกับคุณภูเขาว่าทุนกับน้ำมันเนี่ยถ้าเราไม่ได้มีเงินเย็นไม่ได้มีความรู้เยอะจริงๆก็ไม่ใช่ไม่ใช่จุดที่เราควรลงทุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ใช่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยแนะนำ
ความความผันผวนมันสูงมากนะครับทั้งทองและน้ำมันอ่ะงั้นที่เราแนะนำจริงๆก็คือ โอเคลองไปดูกองทุนเอ่อตลาดเงินสิ
อ่าตลาดเงินเนี่ยก็จะเป็นระยะสั้นหน่อย
ระยะสั้นหน่อยตอบแทนเร็วแต่ว่าไม่เยอะอ่า
ครับต่อไปก็จะเป็นตราสารหนี้
ตราสารหนี้มั่นคง
ครับมั่นคง
ระยะยาว
แล้วก็ถ้าเสี่ยงขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะเป็นอสังหาริมทรัพย์
อ่าอสังหาริมทรัพย์นะครับ
กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์
กองทุนอสังหาแล้วก็ตลาดทุน
ตลาดทุนฮะ
ที่เราไม่ต้องไปซื้อหุ้นเองก็คือเราเราจ่ายเงินเข้ากองทุนเนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาไปเล่นหุ้นให้เราแหละพูดง่ายๆโอเค
ใช่ใช่ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นพวกน้ำมันกับทองคำเนาะ
น้ำมันทองคำ
แล้วก็ประเภทสุดท้ายจริงๆเลยของกองทุนเนี่ยประเภทที่ห้าก็คือกองทุนรวมผสม
อ่า
ก็จะอาจจะเป็นกองทุนที่ไม่ได้ลงเฉพาะตราสารหนี้ตราสารทุนหรือน้ำมันอย่างเดียวคือจะลงในหลายๆอย่างหรือแม้แต่บางทีเนี่ยกองทุนรวมผสมเนี่ยก็จะเอาเงินลงทุนของเราเนี่ยไปลงในกองทุนอื่นอีกทีหนึ่งเหมือนกัน
อ่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเป็น free form
อ่าใช่เป็น free form
เป็นเป็นเป็นกองทุนที่ free form พอสมควรนะ
ก็ต้องดูว่าเราอะชอบแบบไหนแล้วความเสี่ยงที่เรารับได้เนี่ยหรือว่าแผนการลงทุนของเราเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่า
อ่า อ่า
คือยิ่งเสี่ยงมากเนี่ยก็เราก็จะคาดหวังผลตอบแทนมากขึ้นเนาะแต่ไม่ได้คำว่าคาดหวังเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเรารับรองนะ
การันตีนะอ่า
บางทีมันอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้
ใช่คือ
แต่ว่าถ้าเสี่ยงมากเนี่ยก็คือโอกาสได้ตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะน้อยกว่าตัวที่เสี่ยงน้อยหน่อย
อ่าใช่
คือถ้าตัวที่เสี่ยงน้อยบอกว่าอ่ะคาดหวังผลตอบแทนสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีพอเขาบอกว่าเสี่ยงน้อยเนี่ยโอกาสได้สามเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเยอะกว่า
ก็สูงหน่อยอ่า พูดงั้นมันผมว่าเรื่องการลงทุนมัน เสี่ยงเยอะก็มีสิทธิ์ได้เยอะอ่าผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะแต่ว่าก็มีโอกาสเสียเยอะนะครับ
ใช่ใช่ ถูกต้องฮะ
ถ้าอยากเริ่มต้น อ่า สมมุติว่ามีเงินต่อเดือนสำหรับการลงทุนไม่ได้เยอะ
ครับผม
พี่เอากลมๆที่พี่คิดว่าโอเคถ้าคนอยากลงทุนคง afford ไหวอ่ะห้าร้อยพันหนึ่ง
อืม
เริ่มต้นที่อะไรดี
ถ้าให้ผมแนะนำนะว่าห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยถ้าเราไปลงทุนในกองทุนตราสารหนี้เนี่ยก็อาจจะ ช้าไปนิดนึงอาจจะเห็นผลช้าไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าเยอะกว่าการฝากธนาคารพอสมควรแล้วนะ
อ่า
คือฝากธนาคารเนี่ยคุณอาจจะได้แค่หนึ่งหนึ่งสลึงต่อร้อยบาท
ครับ <laughs> พี่พี่พี่ใช้คำว่าไม่ได้เลย <laughs> อ่ากว่ามันจะเป็นก้อนจับต้องได้เนี่ยมันมันนาน
เออ มันนานมันนานตราสารหนี้เนี่ยก็ถือว่าสูงกว่าธนาคารแล้วแต่ว่ากว่าจะจับต้องได้เนี่ยก็อาจจะ
นะฮะ
ไม่ทันใจนิดนึงถ้าเรายังเป็นแบบอายุแบบอ่าอยู่ในช่วงแบบวัยทำงานอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อ่า อ่า
แต่ว่าถ้าเรายังความรู้ไม่แน่นพอที่จะลงตราสารทุนหรือว่าตัว อ่าสินค้าทางเลือกก็ดีเนี่ยผมว่าจะแนะนำเป็นตัวอสังหาริมทรัพย์นะกองทุนอสังหาริมทรัพย์
อ่ากองทุนอสังหาริมทรัพย์
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงระดับปานกลางแล้วก็มีความคาดหวังผลตอบแทนต่อปีเนี่ยประมาณแปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ฮะจากค่าเช่าที่เขาเก็บได้
อ่า อ่ะงั้นขยายความตรงนี้นิดนึงนะ ถ้าคุณลงเดือนปีละพัน
อืม
ปีนึงเนี่ยคุณลงไปหมื่นสอง
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยผลตอบแทนกำไรปีหนึ่งประมาณเอ่อ
พันหนึ่ง
พันหนึ่งอะ ซึ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ ชนะเงินเฟ้อโดยปกติอยู่แล้ว
ใช่อาจจะไม่อาจจะไม่ใช่ปีนี้นะ
คืออย่างน้อยคุณ ยกเว้นปีนี้
<laughs> ปีอื่นปีอื่นชนะฮะ
คุณอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้รวยขึ้นแต่ว่ามูลค่าเงินของคุณเมื่อเทียบกับเงินเฟ้อแล้วคุณอาจจะมีเงินเท่าเดิมคือไม่ได้ขาดทุน
ครับ อ่าก็คือ ปีปีหน้าเนี่ยคุณไม่รู้สึกจนลงแน่นอน
อ่ะใช่
คือโดยปกติแล้วเนี่ยฮะเรื่องเงินเฟ้อเนี่ย เราจะคาดหวังว่าเงินเฟ้อแต่ละปีเนี่ยจะอยู่ประมาณสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยคือการลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยที่ให้ผลตอบแทนอาจจะ คาดหวังเนี่ยมากกว่าสองเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยอ่าไม่รู้สึกจนลงในปีถัดไปแล้วนะที่ของมันเริ่มแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าปีนี้ก็พิเศษหน่อยด้วยสถานการณ์โลกทุกที่ก็
อ่า
เงินเฟ้อจะสูงขึ้นหน่อยฮะ
สงคราม น้ำมันอะไรมันมีผลเนาะ
ใช่
เอ่อพี่ว่าเราต้องแวะเงินเฟ้อนิดนึง
อืม
เพราะว่า
อ๋อได้เลยได้เลย
เพราะว่าน้องๆที่โดยเฉพาะทีม operation หรือว่าน้องๆที่เป็นน้องเด็กๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เข้าใจเงินเฟ้อมากพี่อธิบายอย่างนี้เนาะเงินเฟ้อคือในวันที่คุณถือเงินเท่าเดิมหนึ่งร้อยบาทเนี่ยผ่านไปหนึ่งปีแน็กเมื่อกี้บอกว่าปกติเงินเฟ้อตีกันประมาณ
ครับ อืม
สองเปอร์เซ็นต์
ใช่
คุณเคยถือเงินหนึ่งร้อยบาท
อืม
ปีถัดไปคุณก็ยังมีเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยแหละแต่คุณซื้อของได้เก้าสิบแปดบาท
อ่าใช่
เท่านั้นเองครับนี่นี่คือเงินเฟ้อ
ถ้าคิดให้เห็นภาพเนี่ยก็คืออยู่ดีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราซื้อมาม่าเนี่ยซองละหกบาทมาเดือนนี้เนี่ยเราซื้อมาม่าซองละเจ็ดบาทแล้ว
อ่า อ่าเนี่ย
แต่ว่าเราอยากได้มาม่าหนึ่งห่อเหมือนเดิมเนี่ยแต่เราต้องเริ่มใช้เงินเยอะขึ้นแล้วอันนี้ก็คือเรื่องของเงินเฟ้อฮะ
ใช้เงินมากกว่าเดิม อ่าแล้วเมื่อกี้ที่เรา
ผักชีแพงก็เงินเฟ้อนะเหมือนกัน
อ่า ซึ่งที่เราพูดกันว่าเออเรามันต้องชนะเงินเฟ้อหมายความว่าถ้าเราลงทุนแล้วเราแพ้เงินเฟ้อ
ครับ
มันแปลว่ามันเป็นหน่วยการลงทุนที่อาจจะไม่ได้น่าลงทุนเท่าไหร่เพราะว่าคุณมีความเสี่ยง
ใช่
แล้วผลตอบแทนก็ไม่ได้ดี <laughs> อาจจะทำให้คุณจนลงด้วย
ใช่ก็คือสมมุติเอาเงินก้อนที่เราเคยซื้อมาม่าได้ปีนี้เนี่ยไปลงทุนแล้วถ้ามันแพ้เงินเฟ้อเนี่ยปีหน้าคุณซื้อมาม่าไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้เลยอ่ะจะได้ให้ให้เข้าใจง่ายเรื่องเงินเฟ้อนิดนึงต้องแวะมานะครับอ่ะ
ครับผม
ทีนี้ เริ่มต้นลงทุน เนาะก็เลือก เป้าหมายก่อนวางแผน
อืม
ก็เราต้องรู้ว่าเรามีเวลาเก็บเงินหรือเนี่ยเท่าไหร่ห้าร้อยพันหนึ่งแม็กบอกว่าให้ลองดูอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นกองทุน
อ่า ใช่ฮะ
เนาะอย่าเพิ่งไปเริ่มทำอะไรโอเคมีตัวอื่นไหมสมมติว่าพี่เสี่ยงได้มากกว่านี้ห้าร้อยพันหนึ่งเนี่ยพี่พร้อมเสียเลย
โอ้ห้าร้อยพันพร้อมเสียฮะคือถ้าถ้าพร้อมเสียหมดเลยจริงๆเนี่ยก็อาจจะเลือกในสินทรัพย์ที่ความเสี่ยงสูงที่สุดอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะเป็นในทางของคริปโตเคอเรนซี อันเนี้ยถ้าถ้าพร้อมเสียนะก็จะเป็นตัวนั้นฮะแต่ว่าก็ต้องศึกษาให้ดีนะคือไม่ใช่ว่าพร้อมเสียแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องเสียบางทีไม่แต่แต่ถ้าสูงขึ้นมาหน่อยฮะกว่าพวกอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็จะเป็นกองทุนรวมของตราสารทุนฮะ
อ่ะ คืออย่างนี้พี่ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก็คือที่แน็กพูดเนี่ยเรายังไม่ได้มีแบบว่าไปซื้อหุ้นเองเลยนะเพียงแต่ว่าเราไปลงทุนผ่านกองทุน
อย่างอย่าง เดี๋ยวซื้อหุ้นเองเนี่ยไว้ตอนตอนหน้าๆ
ตอนหน้าดีกว่าเนาะ
ของโปรดเลย
เพราะว่าอันเนี้ยมันคือเหมือนกับว่าเราอ่ะไม่เราเราลงทุนแบบความรู้น้อยหน่อย
ครับ
เราเอาเงินไปฝากให้คนอื่นเขาจัดการให้เราใช้คำนี้แล้วกันแล้วก็สุดท้ายเขาจะปันผลเรานะครับงั้นแน็กบอกว่าโอเคตัวเอ่ออสังหาเนี่ยปลอดภัยสุด
อืม ครับ ปลอดภัยกลาง
อ่าโอเคอ่าปลอดภัยสุดคือพวกตราสารทุนเออตราสารตราสารอ่าตลาดเงินกับตราสารหนี้
ๆตราสารหนี้ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อ่าเสี่ยงขึ้นมาหน่อยพอรับไหวก็คืออสังหาริมทรัพย์
อสังหาริมทรัพย์
ไปที่ตลาดทุน
อ่า
ใช่ไหมครับถ้าสูงสุดเลยคุณพร้อมเสียเงินก็คือตลาดที่ผันผวนสูงมากอย่างคริปโตเคอเรนซี
คริปโตเคอเรนซีฮะ
ซึ่งก็ยังไม่แนะนำถ้าไม่ได้มีความรู้
อืม
ยกเว้นมาในเคสแบบผมคือพร้อมเสีย ทำไมทำไมถึงต้องรู้ว่าเพราะว่าบิตคอยน์เคยสูงสุดที่สองล้านบาทต่อหนึ่งเหรียญ
ครับ
ราคาล่าสุดถ้าจำไม่ผิดคือเจ็ดแสน
อ่าประมาณเจ็ดแสนตอนนี้
เงินคุณหายไปสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
คือถ้าอยากให้เจ็ดแสนเนี่ยกลับไปสองล้านเนี่ยต้องลงทุนให้ได้สองร้อยเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์
สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะงั้นหมายความว่าอะไรหมายความว่าพวกนี้มันผันผวนสูงมากในจังหวะที่คุณเข้าแล้วคุณมีกำไรถ้าคุณมีความรู้มากพอคุณอาจจะออกทัน
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่มีความรู้ออกไม่ทัน
อืม
เขาก็เจออากาศหนาวที่เรียกว่าติดดอย
ก็ก็ต้องมานั่งคิดนะฮะว่าตอนที่เราซื้อมาที่สองล้านเนี่ยกับตอนนี้อยู่ที่เจ็ดแสนเนี่ยแผนการลงทุนของเราเนี่ยมันยังเป็นเหมือนเดิมไหมหรือสิ่งที่เราคิดมาตอนแรกตอนที่เราซื้อที่สองล้านเนี่ยภาพมันยังเป็นเหมือนเดิมไหมคืออันนี้ก็เดี๋ยวแนะนำไว้แล้วกันนะฮะ เป็นแบบเดี๋ยวก่อนจะถึงตอนหน้าๆก็คงได้พูดเรื่องนี้อีกเยอะเหมือนกันก็คือก่อนที่เราจะตัดสินใจลงทุนอะไรเนี่ย ถ้า ปิดอยากปิดประตูแพ้เลยอ่ะคือเราก็ต้องคิดไว้ก่อนแล้วครับว่า ถ้ารอบเนี้ยการลงทุนรอบนี้ของเราผิดพลาดอะเราจะเสียเงินได้เท่าไหร่
อ่า เรียกว่าการทำ
คือถ้ามี
worst case scenario ไว้ไว้รอ
ใช่เผื่อไว้แล้วคือการลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยบางทีอ่ะมันใช้คำว่า ผลตอบแทนคาดหวังเนอะแต่เราไม่รู้จริงๆว่าผลตอบแทนจริงๆอ่ะอยู่ที่เท่าไหร่
เท่าไหร่
แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือถ้าเราเสียเงินนะ เรารู้ว่าเราสามารถเสียได้เท่าไหร่อันนี้เราควบคุมเองได้
อ่า แต่ว่าก็เพื่อความสบายใจนะครับถ้าเป็นกองทุนใหญ่ๆโดยเฉพาะที่มากับหน่วยงานธนาคาร
อืม
พวกนี้เออเวลาเขาการันตีเขาไม่เรียกการันตีเขาเขาคาดพาดหัว
คาดหวัง
เอ่อผลตอบแทนที่คาดหวังเนี่ยโดยมากมันจะเอ่อดิฟไม่ค่อยเยอะหรอก
ไม่ค่อยเยอะ
เนาะเพราะว่าถ้าเขาปล่อยให้มันผิดพลาดเยอะ มันก็เป็น branding ที่ไม่ดีของเขาอยู่แล้ว
ผู้จัดการกองทุนเนี่ยมีปัญหา
อ่านะครับอ่ะ สุดท้ายเลยครับ อี พี นี้เราคุยกันมาประมาณนึงแล้วถ้าสมมุติว่าเป้าหมายผิดพลาดไม่เป็นไปดั่งความคิด
อืม
ควรทำไงดี
จริงๆเนี่ยถ้าไม่เป็นดั่งความคิดเนี่ยฮะเราก็ต้องมา recheck เนอะว่าตอนที่เราเริ่มลงทุนเนี่ยเรา
อืม
มีภาพยังไง อ่าเรามองอะไรไหม อ่าธรรมชาติตอนนั้นเป็นยังไงแล้วสิ่งพวกนั้นเนี่ยมันยังอยู่หรือเปล่า
อืม
คือถ้ามันผิดพลาดเนี่ย ก็ ก็ต้องจำใจยอมนะว่า
อืม
ว่าเรามาผิดทางเพราะว่าถ้ามันผิดพลาดแล้วแล้วเราไม่ยอมเนี่ยแล้วมันผิดพลาดไปมากกว่าเดิมเรื่อยๆเนี่ย เงินลงทุนของเราเนี่ยมันอาจจะหายไปเยอะกว่าตอนตอนนี้ก็ได้
อ่า อ่าโอเคอันที่คืออันที่หนึ่งอาจจะบอกแนะจะบอกว่าโอเคถ้าผิดแล้ว
อืม
ต้องรู้ตัวว่าผิด
ครับ
แล้วต้องมาหาว่ามันผิดที่อะไร
ใช่
เนาะถ้าผิดที่ในจุดที่เราควบคุมได้เราก็เปลี่ยนซะแต่ว่าบางอย่างอย่างผมต้องบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันมีเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เยอะ
อืม เยอะมาก
เช่นสถานการณ์โลกอย่างที่เราเห็นปัจจุบันเนาะอยู่ๆเอ่อรัสเซียก็บุกยูเครน อยู่ๆเอ่อ ก็มีเครื่องบินไปจอดที่ไต้หวัน
ใช่ใช่
<laughs> แล้วก็แล้วก็คือโครมกันทั่วโลก
ครับผม
นะครับก็ก็มีมีเรื่องนี้ซึ่งซึ่งพวกนี้เรา control ไม่ได้เลย
ไม่ได้
เราควบคุมไม่ได้เลยนะครับก็การลงทุนมีความเสี่ยง
ครับคือภาษาคนเล่นหุ้นเนี่ยก็จะเรียกว่าเราต้อง cut loss ฮะ
อ่า
คือ cut loss เนี่ยก็เพื่อว่าเราจะได้มีเงินเหลือ ไว้พอสำหรับการลงทุนในรอบต่อไป
อ่า งั้น อี พี นี้เท่านี้นะครับลงทุนหนึ่งศูนย์หนึ่งเดี๋ยวคุยกัน อี พี หน้าเรามาเจาะลึกลงทุนกันต่อ
อ่าได้
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณแน็กมากนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคสวัสดีครับพบกันเดือนหน้าครับ
You are listening to CRG Podcast คุยทุกเรื่องการจัดการทางการเงินและการลงทุน ในรายการเงินลัดวงจร โดย CRG People.